ความคืบหน้าคดีลอบวางระเบิดที่บริเวณหน้าศาลอาญารัชดานะครับวันนี้ตำรวจพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับขณะที่แม่ทัพภาคหนึ่งก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการจัดฉากครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารควบคุมตัวนายมหาหินขุนทองนะครับนายยุทธนาเย็นภิญโญนางสาวณัฐพัฒน์อ่อนมิ่งและนางสาวธัชพันธ์ปกครองผู้ต้องหาคดีขว้างระเบิด อาร์ จี ดี ไฟว์ ใส่ศาลอาญารัชดาเมื่อคืนวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพและลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ โดยจุดแรกครับบริเวณด้านหน้าศาลแพ่งนะครับนายมหาหินได้เปลี่ยนมาขี่รถจักรยานยนต์ให้นายยุทธนาซ้อนท้ายจุดที่สองครับที่ประตูทางออกศาลอาญาเป็นจุดที่นายยุทธนาขว้างระเบิดเข้ามาตกภายในบริเวณลานจอดรถก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางแยกรัชโยธินนะครับซึ่งระหว่างนั้นก็ถูกตำรวจและทหารพยายามเข้าจับกุมและยิงปะทะกันทำให้รถจักรยานยนต์นั้นล้มลงหน้าสำนักงานอัยการจากนั้นนายยุทธนานะครับได้วิ่งหนีและถูกจับกุมได้ที่สะพานลอยส่วนนายมหาหินได้หลบหนีไปที่ด้านหลังสำนักงานอัยการก่อนถูกจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนครับ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปทำแผนต่อที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งสี่คนร่วมกันวางแผน และในวันพรุ่งนี้ครับเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปขออำนาจศาลทหารฝากขังในช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้แถลงภายหลังรับมอบตัวผู้ต้องหาจากทหารนะครับว่าทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับเว้นแต่นางสาวธัชพันธ์ที่ปฏิเสธแต่ว่าจากการสืบสวนพบว่าอยู่ร่วมในเหตุการณ์วางแผนด้วย ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือในคดีนี้อีกหกรายนะครับที่อยู่ในการควบคุมของทหารจะมีการส่งมอบตัวต่อไปเมื่อครบกำหนดเจ็ดวัน โดยจากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ก่อเหตุหน้าสยามพารากอนและพบว่านางเดียหรือนางสุภสุภาพรมิตรอารักษ์ผู้ว่าจ้างนะครับน่าจะเกี่ยวข้องกับอีกหลายเหตุการณ์ระเบิดก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ขณะที่พลโทกัปปนาทรุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้ปฏิเสธข่าวนะครับว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉากและยืนยันว่าไม่ต้องการสืบทอดอำนาจต่อพร้อมกับมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้จะไม่กระทบต่อรถแมพและกระบวนการเลือกตั้งตามกรอบเวลาที่วางเอาไว้ครับ